นี่ มา ปกตินี่ขึ้นตอนที่2เลยพี่น้องครับตอนแรกเดี๋ยวจะลงให้เลยพี่น้องได้จะไปนั่งในศาลาแล้วก็ลงให้เลย ผมสิบ่ไลฟ์สดได้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่า บ่แน่เดี๋ยว รอตัดสินใจอีกทีหนึงเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวส่งคลิปปกติก่อน ครับ ไผมาทีหลังก็เบิ่งย้อนหลังเอาพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่แดงปั้นเลือด
ใช้ลูกมันตัวใดแม่ตัวใด
นี่แม่แดง
แม่แดงเนาะลูกน่าจะเป็นลูกใดหูบ่
ลูกบักยัง
68บ่ครับ <laughs> ลูก K68 ครับ มันได้จักเดือนละไอ้
ลูกมันได้4 เดือนกว่า4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่า
เอาพอ
4 เดือนกว่าเอาดึงแยกแม่ลูกออกมาเบิ่งให้เขาเบิ่งงามลูก4 เดือนกว่าอุ้ยลูก 68พี่น้องตระกูล ภาคอีสานเลยพี่น้องโตแม่พี่ล่ะ โอ้พับหน้าพับหลังนำลาง
พี่
ไอ้แล้วเบาเนี่ย
บ่
เราเป็นผู้จูงมันก็จะว่าคู่ว่าเราคู่เราไปหลายอะไร
เราบ่ฮู้เว้าดอก
โอ้ ตัวนี้แจ่มเลยวะ แม่ใจลูกสวยพี่น้องแม่เป็นง่วงบักไงเลยพี่น้องเฟียบบักไงเลยเท่าไหร่คุณเท่าไหร่เฮ้ย สามเท่าไหร่
3 3 3 5ลูกพี่ห้องไว้
ห้องไอ้35แม่ลูกลูกแม่ลูก4 เดือนกว่าลูกเค68ลูกจัก3 เดือน4 เดือนแล้วปะ ถูกไหม กกหางมึงเด้อพี่น้องครับมึงเด้อง่วงงามมัน ง่วงเลี้ยง แม่เป็นง่วงไทยใหญ่ ใจลูกสวยแม่โค้งเฟม35ผู้ใหญ่ในขายในตลาดเร็วเลยมั้งวะนี่ คุณเป็นมาตอนอยู่เนาะ เป็นมาตอนอยู่เพิ่นกำลังส่งพลังกันอยู่ตัวนี้ไลฟ์มาไหน
นี่18,500
18,500ตัวนี้35เบอร์มาใส่แล้ว
เอา5,000จังหวะ
นี่มันตอนอยู่เอ้าบ่ท่านแท้มันให้
เอา 5,000ขันเสียเอาไปเพิ่นคู่นั่น
เอาไปเป็นครูแล้ว
เออ
ครูมาครับเอาเลย
ให้มันแล้วโลดเขาจะขายมันแล้วนี่
เดี๋ยวลงช่องเลยเดี๋ยวเขาโทรนำในประเทศนี่
เออ
เอาเบอร์มาใส่
061
061
287
287
8247
8247
ครับ
35ครับ
8,500
18,500
นายห้อยเสบังหมอก
เดี๋ยวปลูกหอมมาปีนี้เฮ้ย เดี๋ยวปลูกหอมมาปีนี้
ปูครับ
อย่าลืมช่วงมันออกดอกออกมาฝากให้เด้อ
โอเคโอเค
ป้าหมดมากป่าวะ
จัดให้จัด
ป้าหมดมาเธอละกระสอบคนไหนมาให้เฮา
เดี๋ยวเสียวให้เดี๋ยวเสียวให้เดี๋ยวมาเป็นรุ่นเสียวมาฝาก
เอามาใส่รถ มาฝากต่อไอ้
เดี๋ยวมาเป็นรุ่นเสียวมาฝาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งมึงหมอกปลูกหอมไรต่อพี่น้อง
แมน
ป้างูหน่อยตัวนี้ทนายใจลูกงามวะ ไปใส่ต่อแล้วเฮาวะ ตัวนี้งัวของไอ้ อิหยังวะ ของ เสนาหอย เพิ่นสิมักสืบงัวแบบนี้ไปปล่อยตลาดยโส
เดี๋ยวผมหา
โอ้
ทั้งผมค่าตองว่าอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ตัวนี้น้อยงัวน้อยตัวนี้งามเด้อนี่ ของไผล่ะตัวนี้ ของไผตัวนี้งัวน้อยตัวนี้ เท่าไหร่ล่ะครับนี่ ฮะ เพิ่นบ่อยู่ครับ โอ้ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นห้องตัวใดหัวบ่ บ่ จักพันหัวบ่พอ เฮ้ย
ไม่บัวของไว้
นี่ตัวนี้ของอ้ายบ่ โอ้เสนาหอยโอ้ยมาอยู่มัดมันมัดอยู่มันเสนาหอย นี่ก็งามพี่น้องครับ หอยตัวนี้เท่าไหร่ไปครับตัวนี้ตัวแดงขายตัวแดงไรไปไหน นี่ โอ้ ของยายมาอยู่ เพิ่นซื้อไปต่อพี่น้อง เพิ่นมีคนสั่งอ่ะแล้วเอา ไป บางเทื่อเพิ่นซื้อมีคนสั่งไว้เพิ่นก็บ่ได้ขายต่อได้พี่น้อง เขาสั่งมาว่าให้เอาง้อสภาพแบบนี้ไป มาทางนี้มา ใส่ละง้อตัวเฮ้ยใส่เฮ้ย ใส่ละง้อใส่ นี่บ่ รถตัวเดียวบ่
ขายแมน
ตกลงวังหินเปิดมื้อใดกันแน่
นี่เดี๋ยวหากำนัน
ใคร
แล้วเป็นยังไงน่าซื้อได้หลาย ไปถามเราน่ะ
ผู้ใดเสียได้เลย
นี่กำนันนี่
พอเปิดมื้อใดเลย
เปิดวันอังคารครับ
ทุกวันอังคารเนาะ
วันที่20วันอังคารที่23ลง
เออตลาดวังหินเด้อ ยืนดีๆเบิ่ง
เริ่ม
อังคารเด้
เริ่มวันอังคารที่23ธันวาคม
23ธันวาคม
ครับผม
ตลาดวังหินครับ เขาตอนวันจันทร์เนาะ
เขาเสาร์วันอังคารเลยครับ
เขาเสาร์วันอังคารตอนเสาร์เนาะ โอเค
เขาเสาร์วันอังคาร
ฝากเบอร์เบิ่งติเนาะ
087
ครับ
956
ครับ
5693
ครับผมสอบถามหน่อยพี่น้องมีงัวมีควาย มีควายอยู่ทั้งงัวควายทั้งฝั่งคุณ
ครับผม
มาที่หลังงัวน้อยตัววันอังคารเด้อพี่น้องเด้อเขาเสาร์ ตัวผู้น้อย
ตัวนี้ผู้น้อยแล้วรอขายแม่ดอก
เท่าไหร่
145
145
6,000
6,000เนาะ
รอนี่
ได้ราคาเลยเนาะ6,000เนาะมันขายเลยเนาะ
ส่งได้ โทรมา
เอา
แม่ออกไปหรอ
เอาเบอร์มาเลยที่นี่
064
064
256
256
3265
3265พี่น้องอยู่ทั้งฝั่งตั้งกูคู่ขันกับไปอุดหนุนตลาด ว่าต้องไปไกลพี่น้องมันมีตลาดเปิดทุกเขายับให้มันเขาทีเนาะ
วันอังคาร
วันอังคารเด้อพี่น้องไปซอยกันเรือครับพี่น้องครับ
บ้านกระเอิญ
มันก็เอิ้นคือเก่า โอ้ละลายไปแล้ว
เอา
6,000ตัวนี้
พร้อมส่งเลย
มื้อนี้
คนในสีเกต
เขาขายดีแต่บ้านเฮ้ย งัวออกจากบ้านแล้วเต็มรถลูกแม่แม่ลูกลูกแม่13,000 บาท ไป ราคาคืออยู่เนาะ โว้เพิ่นได้ นั่งวัดซี่ไปใส่ละจักบาทละนี่
โอ้ยซื้อไป30,000 กว่าครับ
3,000 กว่า <laughs> ต้นหน่อยไปโอ้ยต้นแม่อีกต่างหากแน่นะเอาอยู่ 3,000มาเบอร์มาใส่อ่ะตัวเนี้ย เรียกมาใส่ให้ผมเนี่ย เรียก
083
083
947
947
4980
4980 13,000หน่อยเนาะ
ครับ
ตัวละ3,000จุงไปเมื่อกี้ตัวแม่หน่อย <laughs> ตัวละ3,000พ่อซื้อไปเลี้ยงอยังไปน้องง่วนบ่แพง หย่อนแสงอ่ะ โอ้ตัวนี้งามเด้อแม่ลูกที่นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่ลูกบ่แม่ลูกบ่ แม่ลูกบ่ฮู้เด้อ ของไปใส่บ่ฮู้ เดี๋ยวไปหาคนที่เขาอยู่ก่อนนี่เด้ตัวนี้ โอ้ ยางมาพอแล้วเว้ย ขายแล้ว
ยัง
เท่าใด
5,000
5,000 15,000แม่สาว ประมาณเท่านี้บ่คือได้มาหน่อยเลย
วัวละหุ่น
มาเมื่อเช้าเขาเต็มรถเขาก็หนีเขาก็หนีหมดแล้วพวกซื้องัวเลี้ยงเขาก็เต็มรถเขาก็ไปกันหมดแล้ว เมื่อวานจนบ่มีหม้อง ที่ยืนกันเมื่อวานงัวเนื้อแหมขายดีดี
ส่วนมากขายงัวอ้วน
หมื่นเท่าไหร่เอาไหม14,000
15,000ห้อง
ห้อง15,000เนาะ มาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว
081
081
561
561
1215
1215โทรเอาพี่น้องครับ15,000เด้อใส่หม้องนี้ตัวน้อยแม่นบ่เนี่ยแม่ลูกตัวนั้น ตัวนี้ผมทายว่านเลยเด้อบ่ทันได้ขายได้นี่ ของไผดอก ของไผของเจ้าบ่
ตัวนี้ของเพิ่น
ใส่มีอีกตัวใดอีกมีอีกหมดแล้วบ่
หุ้น
บ่ใหญ่กิจเนาะ
นักไอ้น้อยนั่งอยู่น่ะ
งัวไทยเอ้ย นี่ตัวนี้ก็ทายไว้ยังวะ จักพันตัวนี้
ไอ้เหลือแต่แม่มันครับลูกมันขายไปแล้ว
ลูกมันขายตัวใด
ลูกมันขายให้3,500
โอ้ซ้ำตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้3,000แต่ว่าตัวนั้นตัวนี้มันสิแดงกว่าเนาะ แม่มันเท่าไหร่แม่มันเจ้าเท่าไหร่
แม่นบ่
ครับ
แม่มันเหลือเท่าไหร่ลุง
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่
แม่มันก็
แม่มันเก่าใช่ไหม
9,500
เก่าพะหนา
อันเป็นเนื้อไปเนาะ
เนื้อ
โอ้ยลูกมันสิได้3,500เด้อ
ใจลูกงามเดียว
เนาะ
ลูกดี
ใจลูกเม็ดสีละเอียดเนาะ
งัว โอ้
เรางัวใหญ่งัวงาม
อีจอยจะใน
แล้วก็ใจลูกเม็ดสีจังซี่
อีจอยจะในไทยจะในออกลูกเด็กสวยขนาดนี้มาเบอร์มาใส่กันลูกเบอร์โทร
062ครับ
062
702
702
9577
9577
โพสีสุวรรณครับ
โพสีเอาตัวนี้เขาเบิ่งหยังกันเนี่ย
ตัวนี้มันต่อกันอยู่
โอ้ยจอดเดินผ่านหน้ากล้องมานว่าให้ต้นตะดำ เนี่ย
ขาดขึ้น
ได้ขายว่าน่ะ โอ้มันใส่เสื้อเบอร์15เลขดีเลขเก่าทุกทายเลขเก่า เสียจอดมันขายได้เมื่อวานหูอยู่ตัวเฮานั่น ตัวไอ้อะไรไอ้ ผิด3,500ยังคือฟอนเราเหรอวะ3,500
แคบหมูจ้า
มาเบิ่งมีควายตัวหนึ่งเลย ไอ้ควายหลายปานใด ผู้ลูกแม่วะ ลูกผู้ลูกแม่ 16,000ลูกผู้ลูกแม่ ลูกมันอยู่นี่เนี่ย ลูกถือลูกแม่
แม่
ลูกแม่เด้อ16,000เอา มีโคมหนึ่งครับเพิ่งเห็นได้นี่ผมบ่ได้ไปเบิ่งข้างหลังนำโอ้ย โค้งคักโค้งว่า16,000
แกบบ่จ้า
เอาเหล็กมาใส่ผมเนี่ยเร็ว เบอร์มาเนี่ย
ขายกี่ลงเพชร ขายตลาด
อ๋อ16,000ซ้ำนี่ครับ เบอร์จำบ่ได้ อุ้ย ไผ่ตัวนี้
ปันมาออกกล้องหน่อย
อุ้ย รถถัง
มาเบิ่งลูกมายื่นต่อหน้ามันเบิ่งนี่มายื่นทางพี่เบิ่งคนสูงทำไดนั่น มาเบิ่งตัวมันที่จังว่าอยู่
ต้องถามลูกว่าเราสูงเท่าไหร่ต้องสูงเท่าไหร่
เท่าใดลูก
คุณสูงเองเท่าไหร่
165
ตัวนี้ก็เลยประมาณ165บวกเขาวัดจากไทย วัดไทยเลยควายมันวัดทางหน้า บ่ได้วัดทางหน้าต่อ65ตัวนี้ของไผ โว้วจังว่าลูกเปิดไปเท่าไหร่ จักแสน97ได้รถกระบะคันหนึ่ง97อุ้ยมันลูกบักใดลูกเงากอบักใดวะตอนนี้ ไม่รู้ซื้อมา97เปิดหา พ่อใหญ่ถามตัวลูกผู้ใด <laughs> เอามาอ่ายมาเบอร์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้วลูก
087
087
986
986
2398
2398ของ <laughs> บางทีมันไล่สดมาหอด ต้นไหนมันสัญญาณมันตัดไหม <laughs> ไล่ไม่ได้ มองนี้มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณตัว หอดมองอโลเนี่ยตัดเลย บ่ว่าจะเป็นทูมูฟเอเดี๋ยวจะลงคลิปปกติให้ 97ห้องไปต่อแต่ว่าเป็นพอพันธุ์แต่ว่าเซ็ตเวียดคือเราเวียดเทียบให้เท่าไหร่ มันมาบอก
80,000
เวียด80,000จะเฝ้าเดี๋ยวมันมาต่ออีก มื้อนี้ไอ้พ่อเสถียรแล้วมาปะ เสถียร บันน้ำเกียงง่วงง่วเหล่
มาอยู่
เราไปใส่อยู่เห็นเรา
อยู่แถวนี้นะนี่งัวเพิ่นอยู่
โอ้นี่เล่ๆเราเต็มอยู่ไปอยู่เบิ่งแล้วก่อน พ่อเถียนใส่พ่อเถียนมีจักโตมื้อนี้มีจักโต โอ้มันต่ออยู่ อุ้ยเราหลายวันโอ้ยขายไปแล้วตัวนี้ พ่อเสถียรฟาร์มจากน้ำเกี้ยง ทีมงานประโมทเข้ามาบ่วะ มาอยู่เว้ย แม่นบ่วะคือบ่เห็นมันวะ เดี๋ยวจะถามตัวเหนื่อย นี่ก็ตัวเนื้อ ข้างหลังก็มีงัวเนื้อหลายนี่พี่น้องครับงัวเนื้อหลายอยู่ พูดมักตัวนั้น97แต่ก็ให้อะไรไอ้80,000มันขายบ่ได้ ท้ายสนาม สุดๆ ห่วย หัวดีหัวหล่อดีแท้วะ หัวหล่อคักแท้หือ หัวหล่อคักแท้หือ ดีใจเอาไว้ขายงัวได้ใส่ละงัว
สามตัวเสีย12,500ยัง
สามตัว
ลงเลยแน่นั่นสามตัว
23ตัว เสียเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
12,000ก็ขายสามตัว
มีสี่ได้นี่ สี่ได้นี่
สามตัว
อ๋อตัวนี้บ่แม่น บ่
ตัวดำแมนก็เสียอยู่16,000 17,000
เอา13,000เพิ่นว่าสามตัว ตัวนั้นตัวผู้เด้อ โอ้
แม่ลูกรับแม่สาว
<laughs> แม่ลูกกับแม่สาว เอา ว่า หอยหมดมาบ่ป้าหมดมาบ่
มา
นั่งอยู่ไส พอได้พอมันเป็นเดือน2 เดือนอะไรเนี่ยจักไปใช้ เอามือมาใส่แล้ว เบอร์มาใส่
087
087
083
083
7073
7073 หมื่น
10,500
10,500ก็ขายเอา บ้านนี้มันเปิดเมื่อใดบ้านไหนบางหินก็เปิดเมื่อใด
ยังบ่ทันคำสั่งบ่ทันตก
ดีดีดี
เออกันตลาดก็เปิดแล้วเนาะ
บ่มันที่สอง ปีหน้า2 ปีหน้า
ว่าซื่อๆที่ แต่ว่าหินยังเปิดบ่ได้อยู่นี่ ดักรถดักรถ
ไอ้วุ่นวายกันหมดพี่น้องครับ
ดักรถ
วุ่นวายกันหมดเลยตั้งแต่ ทั้งกันทรลักษ์แถวคุณชายแดนเขามาขายนี่หมดเลย มื้ออื่นคิดคาดการณ์ว่าสิมาหลายในมื้ออื่นแต่ว่ากับบ่มั่นใจว่าสิมาเท่าไหร่นะ เอา ไปเบิ่งคลิปสั้นๆนะพี่น้องมื้ออื่นถ้าแม่นผมไลฟ์สดได้ผมจะไลฟ์สดทั้งช่อง YouTube เด้อพี่น้องครับอีกรอบนึงตัวนี้97เด้อพี่น้องแต่เวียดมา80,000 80,000ใหญ่แห้งตัวนี้ครับผม เมื่อวานได้ขายบ่เมื่อวาน หมดเลยบ่ มาสองรอบลูกเล่เด้อพี่น้องเอ้า ลูกเล่เล่ลูกเล่ เล่มั่นเล่มั่นพี่น้องครับ เสียงบักจอดดังกว่าหมู่เลยวะเท่าไหร่19 19,000ยินดี เสียงบักจอด ได้ยินเสียงบักจอดดังอยู่ผู้เดียว19,000เอา19,000แม่ลูกลูกแม่ลูกเล่ครับผม19,000เบอร์มาอีกรอบหนึ่งเร็ว098 371 5961ทีมงานราศีสไลด์19,000พี่น้องครับ ประกาศที่นี้เสียงบักจอดผู้เดียวหมด อยู่ใส่กันได้ยินเสียงบักจอดเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์บักจอดก่อนนะ
กูกำลังไป เอาบ่ได้ ไม่เหมือนกันนี่แม่ เอามาขึ้นกู เขาบ่ซื้อ เขาบ่ได้หรอกผูกใส่ไว้เนี่ย
มาบอกว่าอาจารย์จอด อาจารย์จอดนี่เหรออาจารย์จอด
เอียงเลยเฮ้ย
เนี่ยมาเอาลงคลิปคนลงมาลง บ่ง่วงเอาลงคน
อาจารย์จอด
ทายไปได้ก็คือมีแต่ขาดทุน
มันรู้มีเหลียตอนมันรู้นะ นี่ไปหาซื้อนกเขามาเปลี่ยนมั่วผม
ทายไปได้ก็มีแต่ขาดทุน
หาซื้อนกเขามาเปลี่ยน
ใส่สุวิทย์ของเจ้าอยู่ใส่ตอนนี้
เหมือนแล้วนี่
เมื่อแล้ววะ
นี่แต่ง่วงเขาฝากไว้
โอ้ยพี่น้องครับ
คือดอกขา
บ่ มือนี้เข้ามาในเศร้า มาในเศร้า เอา สาวโอมมาอยู่เว้ยวันนี้ จักโตเลยเฮ้ยลูกวันนี้เฮ้ย เอามาดีไหมมา มัน